ไม่ว่าใครนะคะ ก็มีความฝันที่อยากจะมีชีวิตที่สุขสบาย อยากจะรวยไม่ต้องทำงานหนัก ดูแลคนที่รัก คุณพ่อคุณแม่ หรือบางคนก็ดูแลครอบครัว มีลูก มีสามี มีภรรยา อยากจะดูแลให้เขาได้มีความสุขและมีความสบายในชีวิตค่ะ แต่กว่าที่แต่ละคนจะไปถึงจุดนั้นได้ ก็ต้องพบเจอกับอุปสรรคมากมาย แล้วคุณรู้ไหมคะ ว่าบางคนทำงานแทบตายมาเป็น10 ปี แต่ก็ยังไม่รวย และจากการที่ครูเก๋ได้อ่านหนังสือหลายๆเล่มและตกผลึกได้นะคะ เขาบอกเอาไว้ว่าสิ่งหนึ่งที่เป็นอุปสรรคหลักๆเลยก็คือความคิดของคนเรานั่นเองค่ะ เพราะว่าหลายๆคนได้แต่คิดว่าตัวเองมีต้นทุนชีวิตน้อย ตัวเองไม่มีแรงจูงใจในการเก็บเงิน ตัวเองไม่มีทัศนคติที่ดี ก็ตัวเองไม่ได้เกิดมาบนกองเงินกองทองเหมือนคนรวยเขานี่ หรือตัวเองเป็นเพียงแค่คนธรรมดา หรือฉันเกิดมาในครอบครัวที่ยากจนแล้วจะรวยได้ยังไง ความคิดหลายๆอย่างของคนธรรมดาทั่วไปที่ไม่รวย คือเขามีความคิดที่ไม่ได้สนับสนุนความรวยของตัวเองค่ะ เขาคิดแต่ว่าคนรวยเป็นคนที่เกิดมาจากครอบครัวที่ร่ำรวยอยู่แล้ว ก็เลยทำให้เขารวย ในขณะที่ตัวเองไม่มีทางที่จะรวยได้ เพราะว่าไม่ได้เกิดมาจากครอบครัวที่ร่ำรวย แต่ทุกคนคะ จริงๆแล้วสิ่งเหล่านี้นะคะ ถ้าเราเปลี่ยนความคิดของเรา แล้วมองและใช้มุมมองและวิธีคิดแบบใหม่ เราเองก็สามารถที่จะเป็นคนรวยและคนที่ประสบความสำเร็จได้ เช่นเดียวกันค่ะ ทีนี้เราลองมาดูวิธีคิดต่างๆว่าคนรวยเขาคิดยังไง ทำไมเขาถึงได้มีชีวิตที่ประสบความสำเร็จแตกต่างจากคนธรรมดาทั่วไปค่ะ ข้อที่ 1 คนรวยเขามีวินัยทางด้านการเงิน ซึ่งความคิดในด้านนี้นะคะ เขาได้ให้ความสำคัญมาก เพราะเขาไม่จำเป็นที่จะต้องซื้อทุกอย่างที่มันฟุ่มเฟือยและมันไม่ใช่ของที่จำเป็น เพียงเพราะจะต้องแลกมาด้วยคำว่าของมันต้องมี และนี่แหละค่ะ มันก็เลยกลายเป็นว่าคนรวยเขาจะใช้เงินทุกบาทที่หามาได้ด้วยน้ำพักน้ำแรงของเขา ซื้อของที่จำเป็น ซื้อของที่จำเป็นกับชีวิตของเขา แต่ว่าในขณะที่คนทั่วไปจะซื้อของที่เอามาตอบโจทย์การใช้ชีวิตของตัวเอง เช่น เอามาอวดเพื่อน เอามาถ่ายลงโซเชียล เอามาถืออวด เอามาโชว์ เอามาทำให้คนคิดว่า ตัวเองสามารถที่จะมีชีวิตที่หรูหรา หรือพูดง่ายๆ บางคนก็ใช้คำว่าทำงานมาเหนื่อยแล้ว อยากจะให้รางวัลกับชีวิตตัวเองในโอกาสพิเศษบ้าง ตราบใดก็ตามนะคะ ที่เรามีกำลังเงินที่จะซื้อมันไม่ใช่เรื่องผิด ถ้าเราจะซื้อแล้วเรายังมีเงินเหลือออมเหลือเก็บ เอาไว้ใช้ในยามจำเป็นและฉุกเฉิน แต่บางคนนำเงินเก็บทั้งหมดที่มีของชีวิตเอามาซื้อสิ่งเหล่านั้นเพื่อแลกกับคำว่าของมันต้องมี ถ้าแบบนั้นแปลว่าคุณมีความคิดเรื่องของวินัยทางการเงินที่ไม่ถูกต้อง ดังนั้นคุณจะต้องควบคุมเงินให้ดี แบ่งเงินในค่าใช้จ่ายให้เป็นสัดเป็นส่วน โดยที่ตัวคุณเองจะไม่เดือดร้อนในภายหลังค่ะ ข้อที่ 2 ปลูกฝังความคิดเรื่องของเงิน บางคนอาจจะมองว่าการเอาแต่คิดเรื่องเงินเป็นเรื่องที่ดูไกลตัว จะคิดไปทำไม อยู่แบบพอเพียงก็พอแล้ววันๆจะให้แต่คิดแต่เรื่องของเงินน่ะหรอ ก็ใช้เท่าที่หามาได้ก็พอ ควรจะเริ่มต้นปลูกฝังความคิดทางการเงินใหม่แบบจริงจังค่ะ มันไม่ใช่ว่าคนที่วันๆคิดแต่เรื่องของเงินเขาไม่รู้จักพอเพียง แต่ว่าเขารู้จักที่จะปลูกฝังนิสัยทางการเงินที่ถูกต้องค่ะเราอาจจะเริ่มต้นจากสิ่งใกล้ตัวก่อน อย่างเช่นเรื่องที่ง่ายที่สุดเลยนะคะ คือการจดบันทึกรายรับรายจ่ายของแต่ละวัน ลองเอามาปรับดูให้มันเข้ากับเหตุการณ์ในชีวิตประจำวันของคุณเอง หรือการคำนวณรายจ่ายค่าใช้จ่ายต่างๆล่วงหน้า มันมีค่าใช้จ่ายบางอย่างที่เป็นค่าใช้จ่ายตายตัวที่ต้องใช้เป็นประจำอยู่แล้ว อย่างเช่น ค่าเช่าบ้าน ค่าเน็ตโทรศัพท์มือถือ ค่าผ่อนงวดรถ หรือบางคนอาจจะเป็นค่าผ่อนบ้านค่าอยู่ค่ากิน ค่าใช้จ่ายที่คุณต้องจ่ายเป็นประจำทุกเดือนค่ะ น้ำค่าไฟพวกนี้ค่ะ ลองดูว่าคุณใช้จ่ายไปเท่าไหร่ แล้วในแต่ละเดือนคุณมีรายได้กลับมาเท่าไหร่ บางคนมีงานประจำอาจจะได้เป็นเงินเดือนกลับมา หรือบางคนหักลบกลบหนี้แล้ว มันแทบจะไม่พอที่จะเหลือกินเหลือเก็บเลยทีเดียว คุณก็ควรที่จะมองหาอาชีพเสริมอีกทาง เพื่อที่เงินของคุณจะได้งอกเงย และให้คุณมีความมั่นคงในด้านการเงิน ข้อที่ 3 ค่ะ คุณต้องศึกษาหาความรู้เพิ่มทักษะพิเศษใหม่ๆ ความรู้และทักษะเป็นอาวุธที่ดีที่สุดในการสร้างรายได้ การที่คุณหมั่นหาความรู้อยู่เสมอ เรียนรู้อย่างไม่จำกัด โดยเฉพาะ ความรู้บางอย่างมันไม่ได้มีสอนในรั้วมหาวิทยาลัยในโรงเรียน แต่ว่าคุณแสวงหาเพิ่มเติมได้ ไม่ว่าจะเป็นจากการทำงานอดิเรก จากการทำกิจกรรมยามว่าง จากการดูคนที่เขาสำเร็จเขาทำ จากการดูเพื่อนๆในที่ทำงานของคุณว่าเขาทำอะไร หรือจากการเสพสื่อโซเชียลที่เป็นประโยชน์ ทุกวันนี้ความรู้มีอยู่รอบตัวคุณขึ้นอยู่กับว่าคุณจะศึกษาหาความรู้ด้านนั้นมาพัฒนาต่อยอดตัวคุณเองได้อย่างไรค่ะ ข้อต่อไปนะคะ ข้อที่ 4 คุณจะต้องฝึกให้เงินทำงานแทน คุณรู้ไหมคะว่าคนรวยที่เขารวยมากขึ้น เพราะว่าเขารู้จักนำเงินที่เขาหามาได้นำไปลงทุนค่ะ แล้วเงินนั้นก็จะให้ผลตอบแทน และผลตอบแทนนั้นเขาก็นำไปลงทุนต่อ และก็ใช้สิ่งนี้ให้เงินทำงานวนเวียนอยู่แบบนั้น หรือบางทีเขาเรียกว่าการให้เงินทำงานแทนเป็นการรับเงินโดยที่เราเองนอนหลับอยู่เงินก็ยังเข้า หรือพูดง่ายๆก็คือเป็น passive income นั่นเองค่ะ แต่ก่อนอื่นต้องบอกก่อนนะคะคำว่าให้เงินทำงานแทนหรือว่าเอาเงินไปลงทุน คุณต้องลงทุนในสิ่งที่คุณมีความรู้นะ และคุณก็ต้องศึกษาความเสี่ยงด้วย ไม่ใช่บอกว่าโอ้โหมาฟังพอดแคสต์ช่องครูเก๋บอกให้เอาเงินไปลงทุน แล้วพอโดนหลอกหรือว่าลงทุนแล้วขาดทุน ลงทุนแล้วทำให้เงินก้อนนั้นมันเสียไป นั่นก็ไม่ใช่เรื่องที่ดีนัก ดังนั้นศึกษาให้ดีก่อน เอาไปลงทุนในสิ่งที่คุณมีความรู้และคุณมั่นใจว่าคุณจะได้รับผลตอบแทนกลับมาอย่างแน่นอน นั่นน่าจะเป็นอะไรที่เสียหายน้อยที่สุด และจะทำให้เงินของคุณทำงานแทนคุณได้อย่างดีที่สุดค่ะ ต่อไปนะคะ ข้อที่ 5 ต้นทุนเวลาเป็นทรัพย์สินที่คนรวยเขาจะให้ความสำคัญมากที่สุดเลยค่ะ แน่นอนว่าทุกคนมีเวลาเท่ากัน คือวันละ 24 ชั่วโมงต่อวัน แต่ว่าคนรวยเขาจะไม่เอาเวลาของเขาไปปาร์ตี้ ไปงานเลี้ยงสังสรรค์ ไปนั่งดูซีรีส์ ไปไถฟีดต่างๆ หรือไปทำในสิ่งที่มันเปล่าประโยชน์ คนรวยเขาใช้เวลาของเขาทุกนาทีให้มีค่าค่ะ ไม่ได้บอกว่าคุณห้ามทำในสิ่งบันเทิงเริงใจต่างๆ ไม่ใช่ คุณสามารถทำสิ่งเหล่านั้นได้ ถ้าเกิดว่าคุณสามารถทำงานหลักงานประจำหรือทำงานที่มันจะสร้างรายได้หรือพัฒนาตัวคุณเองเสร็จเรียบร้อยแล้ว แล้วคุณอยากจะรีแลกซ์บ้าง ไม่แปลกค่ะ แต่ว่าบางคนรีแลกซ์ทั้งวันรีแลกซ์จนลืมที่จะทำในสิ่งที่มันจะเกิดประโยชน์กับตัวเอง ถ้าแบบนั้นแปลว่าคุณใช้ต้นทุนเวลาที่มีอยู่ไม่เกิดประโยชน์ เพราะฉะนั้นคนรวยเขารู้จักใช้เวลาให้เกิดประโยชน์ ส่วนจะรีแลกซ์จะผ่อนคลาย อันนั้นเขาก็ต้องรู้จักจัดสรรลำดับความสำคัญของเวลาค่ะ คุณเองลองเริ่มจัดสรรความสำคัญของเวลาของคุณดูนะคะ เพราะแต่ละคนมีกิจวัตรประจำวันที่แตกต่างกันออกไป มันก็จะจัดสรรได้ตามความเหมาะสมของแต่ละคนค่ะ ทีนี้มาปิดท้ายนะคะ เมื่อคุณได้รู้วิธีการต่างๆแล้วว่าคนรวยเขามีวิธีการบริหารยังไง มีวิธีคิดแบบนี้เป็นแนวคิดแบบคนรวย คุณก็จะสามารถลองไปปรับใช้กับตัวคุณเอง ให้คุณมีเส้นทางที่มั่งคั่งร่ำรวย ถ้าคุณสามารถทำได้ เปลี่ยนแนวคิดของคุณได้ ก็ขึ้นอยู่กับว่าคุณบริหารจัดการตัวคุณเองได้ดี ชีวิตของคุณก็อาจจะกลายเป็นคนที่เป็นเศรษฐีหรือคนที่ประสบความสำเร็จในอนาคตได้เช่นเดียวกัน ครูเก๋ขอบคุณมากๆสำหรับคนที่ชื่นชอบ แล้วก็กดติดตามช่อง podcast ครูเก๋สเตชัน ถ้าใครมีข้อคอมเมนต์อะไรสามารถพิมพ์เอาไว้ใต้คลิปได้เลยนะคะ สวัสดีค่ะ